สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาเจอกับพี่อ้อยกับพี่เดย์เช่นเก่าเช่นเดิมจ้า วันนี้พี่อ้อยก็จะพาไปเที่ยว ขี่รถเลาะเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นหินกรวยค่ะทุกคน สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าหินกรวยนะคะ แต่สมัยนี้เขาเรียกว่ามานานาบีชค่ะทุกคน ก็จะเป็นหาดเล็กๆ หาดที่สวยงามค่ะทุกคน เป็นน้ำใสเห็นตัวปลาค่ะทุกคน เมื่อก่อนพี่อ้อยก็มาทำงานที่นี่ค่ะทุกคน นี่ไง ทางที่พี่อ้อยลง มานานาบีช เขาสมัยนี้เขาเรียกมานานาบีชค่ะทุกคน หาดสวยมาก ทางก็จะเป็นทางโค้งค่ะทุกคน ขับรถต้องระมัดระวังค่ะทุกคน เวลาฝนตกหรือยังไงอะค่ะทุกคน มันเป็นทางแบบชันมากค่ะทุกคน แต่ว่าวิวสวย สวยงามมากค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พี่อ้อยมาถึง ตีศาลานะคะทุกคน โรงแรมตีศาลาค่ะ เป็นโรงแรมแบบชื่อดังนะคะทุกคน ชื่อดังมาก เป็นโรงแรม โรงแรมดังค่ะทุกคน แบบว่าสวยงาม มันจะอยู่ในป่าติดกับ ติดกับหน้าหาด ติดกับทะเลเลยค่ะทุกคน โรงแรม โรงแรมของเขาสวยมาก ทางไปนี้ก็ทางไปบ้านดอนค่ะทุกคน บ้านดอนลายัน แล้วก็สุรินทร์ ป่าตองนะคะ ทางนี้ไปได้ค่ะ ทางถนนทางเลียบเกาะค่ะทุกคน เลียบเกาะภูเก็ตค่ะ ถนนเส้นนี้ ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวรอบเกาะเพื่อนๆก็ต้องมาถนนเส้นนี้นะคะ เส้นนี้มันจะไม่มีไฟแดง มันจะไม่ติดค่ะทุกคน ไปง่าย ถนนว่าง ถนนโล่งค่ะทุกคน แบบขี่รถชมวิวนะ ดูสวยมากทุกคน เห็นไหม อ้อยขับรถมาพี่อ้อยก็โอ้โห รู้สึกว่า ดีใจ พี่อ้อยก็ วันที่พี่อ้อยก็ใส่แว่นอันใหญ่มานะคน หน้าก็ใหญ่มาก สองคนผัวเมียก็ไปกัน ไปขี่รถไปเรื่อยๆ ชมวิวกินลมดูธรรมชาติที่สวยงาม ดูตึก ตึกที่มีมากมายที่เขาสร้าง ตอนนี้ ดูข้างหน้าด้วยค่ะทุกคน ก็มีตึกใหญ่โตมโหฬาร พี่อ้อยมา พี่อ้อยมารอบนี้รู้สึกว่าเขาสร้างตึกใหญ่โต มีแต่ตึกทั้งนั้นนะคะ มีตึก มีบังกะโล ส่วนมากจะเป็นโรงแรมตึกใหญ่ๆนะคะทุกคนเพื่อนๆ แบบว่าใหญ่มากค่ะทุกคน ให้เพื่อนๆดูวิวข้างทางค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน อือหือตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีเซเว่นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มีเซเว่นแล้วค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นป่าเป็นดงนะคะทุกคนนู่นโรงแรม เมื่อก่อนไม่มีนะคะเพื่อนๆโรงแรม วันนี้โรงแรมโอ้โห ตลอดทางเลยค่ะ นั่นไหมเขาเพิ่งสร้างนะโอ้โหใหญ่โต เมื่อก่อนจะเป็นป่าเป็นอะไร พี่อ้อยก็ไม่ได้มานานนะคะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็ไม่ได้มาประมาณสองสามปีแล้วมั้ง ตอนตอนนี้ตอนพี่อ้อยทำงานตอนนี้พี่อ้อยก็ไม่มีเวลาแบบได้มาเที่ยวค่ะทุกคน พี่อ้อยทำงาน ไปสิบโมงเลิกสิบโมงพี่อ้อยก็ไม่มีเวลาได้มาเที่ยว วันหยุดก็พี่อ้อยก็นอนพักผ่อนนะทุกคนเพื่อนๆ วันหนึ่งก็ได้หยุดสองวันแล้วก็ต้องพักผ่อนเต็มที่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะทุกคน พี่อ้อยก็เลยได้โอกาสมา มาวันนี้ก็เลยให้พาเพื่อนๆมาชมวิวข้างทาง แล้วก็เลียบเกาะภูเก็ต เพื่อนๆก็จะได้ดูว่าเออเกาะภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตว่ามันเจริญถึงขนาดไหนแล้วเจริญมากค่ะทุกคน เจริญมาก เพราะว่าเกาะภูเก็ตมันเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะทุกคน มันขึ้นชื่อว่าเมืองท่องเที่ยว จังหวัดท่องเที่ยว แบบว่ามีทุกสัญชาติเลยค่ะทุกคน ซอยข้างหน้าก็จะไปออกซอยบ้านดอนค่ะทุกคน หมู่บ้านดอนค่ะทุกคน ตอนนี้พี่อ้อยก็อยู่ลายันอยู่นะคะทุกคน ไปออกบ้านดอนค่ะทุกคน รถปูน รถปูนข้างหน้านี่นะคะทุกคน พี่อ้อยก็ออกบ้านดอนแล้วค่ะทุกคน บ้านดอน ตอนนี้พี่อ้อยอยู่บ้านดอนอยู่นะคะทุกคนเพื่อนๆ อยู่บ้านดอนค่ะ ดูธรรมชาติข้างทางไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้ว่ามันเจริญขนาดไหนแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัดบ้านดอนอยู่ซ้ายมือค่ะทุกคนเพื่อนๆ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดค่ะทุกคน เป็นวัดบ้านดอนนะคะทุกคน วัดบ้านดอน ขี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จะเป็นบ้านเคียนนะคะทุกคน บ้านเคียน อำเภอถลางนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะทุกคนเพื่อนๆ พี่อ้อยก็กลับบ้านแล้ว พี่อ้อยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พี่อ้อยก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ทุกๆคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้พี่อ้อย ตอนนี้พี่อ้อยไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า